สวัสดีนะทุกท่านเราก็จะ มากินข้าวนะพี่น้องโอ้ ดูท่าทางเหมือนจะมืดครึ้มนะทุกท่าน นะมาลุงเหลือน กินข้าวกินข้าว เมนูวันนี้ก็ มีไข่นะ ส้มตำแล้วก็ หมก เห็ดปลวกนะทุกท่าน มากินข้าวนะทุกท่าน อืม อร่อยหรือเปล่าลุงเลือด
ยังไม่ทันกิน
อ๋อยังเนาะ
เดี๋ยวว่าอยู่
เจ้าพา
เด้อ
เฮียแต้วเจ้าพาเฮียแต้ว เมี่ยงร่างก็ไปไหม เมี่ยงร่างก็ไปไหม
เราก็กินข้าวอิ่มแล้วนะท่านเมื่อกี้คลิปมันตัดไปเนาะ กินแป๊บเดียวอิ่มเลยนะพี่น้อง กินไข่คนละฟอง กินไข่คนละฟองส้มตำ แล้วก็หมก นะ หมกเห็ดปลวกนะท่าน เออมันเป็น ไม่ค่อยหิวข้าวนะพี่น้อง สงสัยต้องงิดอ่าต้องงดนะ กินข้าวเที่ยงแล้วล่ะ งด
ข้าววันละมื้อเหรอ
กินเฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็นก็พอ ตอนเที่ยงไม่ค่อยหิวมาหลายวันแล้ว อืมหรือไม่ก็กินตอนสักบ่ายสอง เออ เป็นไงลุงเลื่อนอิ่มหรือยัง อิ่มแล้ว เออเอา ฝากไว้ตรงนี้ทุกท่าน